เปิดตัว Samsung Galaxy A หนึ่งหก ห้า จี ครับ มือถือในงบประมาณราคา rate กลางๆ ที่สามารถจับต้องได้ ที่รองรับการอัปเดต Android และ patch การป้องกันเนี่ยทั้งหมด หก ปีด้วยกัน นี่นะว่าเป็นมือถือรุ่นแรกเลยที่ให้การอัปเดตมาเยอะขนาดนี้ แล้วจะมีข้อมูลตรงส่วนไหนที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย ก็สวัสดีชาว Smartphone ทุกๆท่านด้วยนะครับผม เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยช่วงต้นเดือนตุลาคมได้มีการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ อย่าง Samsung Galaxy A หนึ่งหก ห้า จี โดยมือถือรุ่นนี้ที่เปิดตัวมาเนี่ยผมได้อ้างอิงจากการเปิดตัวของประเทศฝรั่งเศสนะครับ อีกทั้งมือถือรุ่นนี้ยังมีรายชื่อที่ผ่านกสทช แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะเข้าไทยเร็วๆนี้ โดยอย่างแรกที่ต้องแจ้งก่อนเลยคือสเปคและราคาของมือถือรุ่นนี้นะครับเป็นการเปิดตัวที่ประเทศฝรั่งเศสเท่านั้น พอเข้าไทยมายังไงก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าราคาเนี่ยจะบวกเพิ่มอีกสักเท่าไหร่ โดยในเรื่องของด้านการดีไซน์เนี่ยเจ้าตัว เอ หนึ่งหก กับ เอ หนึ่งห้า เนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันเลยนะครับ จะแตกต่างกันเล็กน้อยก็ตรงที่เรื่องของฝาหลังตัวเครื่องนะครับที่เปลี่ยนลายใหม่ แล้วก็ขอบของตัวเครื่องเนี่ยที่มีความบางมากยิ่งขึ้น โดย Samsung Galaxy A หนึ่งหก ห้า จี เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ โดยสีแรกเนี่ยจะมีชื่อว่า Midnight Blue สี สอง มีชื่อว่า Turquoise สี สาม มีชื่อว่า Gold และสีที่ สี่ ครับ Light Gray ในเรื่องของขนาดหน้าจอรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ เป็นความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus และแน่นอนว่ารุ่นนี้ใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์และความสว่างอยู่ที่ แปดร้อย nits ในเรื่องของ โอ เอส ตัวนี้เป็น Android สิบสี่ นะครับ โดย One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ซึ่งถ้าตามที่เขาแจ้งมานะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยจะสามารถรองรับการอัปเดต Android เนี่ยแล้วก็การ patch การป้องกันเนี่ยได้ทั้งหมดถึง หก ปีด้วยกัน ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ โดยอันนี้ก็นับว่าเป็นจุดเด่นหลักๆเลยนะครับของรุ่นนี้ที่เปิดตัวมานะ ส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับทางฝรั่งเศสเนี่ยเขาใช้ ซี พี ยู เป็น Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ แต่พอเข้าไทยมาคาดว่าจะมีการเปลี่ยน ซี พี ยู นะครับใช้เป็น Dimensity หกพันสามร้อย แทน ซึ่งตัวนี้ clock speed จะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็เรื่องของหน่วยความจำความจุเนี่ยรุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่ สี่ กิกด้วยกัน ส่วนรอมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ส่วนกล้องหลังของรุ่นนี้จะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลย โดยตัว main หลักจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ ultra wide ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ macro ครับ สอง ล้านพิกเซล ส่วนความละเอียดเซลฟี่กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดจะให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ความจุแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ การเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี มีบลูทูธ ห้าจุดสาม มาให้ ส่วนแจ็ค สามจุดห้า เนี่ยรุ่นนี้เสียใจด้วยนะครับเพราะว่าถูกตัดออกไปแล้ว น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับรุ่นนี้อยู่ที่ สองร้อย กรัม และอย่างสุดท้ายคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้นะครับอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ โดยในเรื่องของราคาเนี่ยรุ่นนี้มีความจุเดียวเลยนะครับคือแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ก็ในเรื่องของราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากขนาดนั้นนะครับราคาอยู่ในช่วงกลางๆนะแต่ว่าติดตรงที่ให้แรมมาน้อยหน่อยครับอยู่ที่ สี่ กิกเท่านั้นเอง น่าจะเพิ่มมาเป็น หก กิกหรือว่า แปด กิกนะครับก็กำลังดีเลย ยังไงก็ต้องมารอดูการเปิดตัวที่ไทยนะครับพอเข้าไทยมาแล้วเนี่ยอาจจะเพิ่มแรมมาให้เพิ่มรอมมาให้อะไรอย่างนี้ รวมถึงราคาด้วยนะที่อัปเกรดขึ้นมานะและนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของการเปิดตัวเจ้ามือถือ Samsung Galaxy A หนึ่งหก ห้า จี หากเพื่อนๆชาว TechSlate มีความคิดเห็นอะไรอยากติชมตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ถ้ามีแบรนด์มือถือแบรนด์ไหนอยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หรือว่าส่งของมาให้รีวิวสามารถติดต่อได้ที่อีเมลตรงนี้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกัน